คำว่าลามิเนตไม่ได้ไม่ได้แปลว่ามันด้อยค่าหรือน่ากลัวนะ จริงๆแล้วลามิเนตของเครื่องดนตรีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มีอย่างมีแบรนด์ระดับเนี้ยลามิเนตของเขาคือเป็นลามิเนตคุณภาพ
ใช่ครับ
อย่าไปนึกว่าเป็นลามิเนตแบบตู้เสื้อผ้าที่โดนน้ำแล้วก็จุยแบบไม่ใช่แบบนั้นนะ
<laughs> อ่าใช่ครับ
แบบมันมุนละไมมากเอ้าก็จริงๆแล้วมันอย่างที่บอกนะครับ
อ่า
ตัวเขาไม่ได้เด่นในเรื่องเบสนะแต่กลางแหลมถือว่าทำได้ดี
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเล่นเปล่าๆถ้าเราไม่ได้ใช้ภาคไฟฟ้าเนี่ยอ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช้ภาคไฟฟ้าก็ถือว่าก็มีกลมกล่อม
อ่าใช่ครับถือว่าเสียงมันออกมาผมว่ามันค่อนข้าง
นะ ใช้ได้อยู่
balance พอสมควรเลยถ้าเสียงที่เราไม่ได้ต่อภาคไฟฟ้า
balance อยู่อืม อืมอืม
อ่าเพราะว่าเสียงเดิมๆของเขาเนี่ยด้วยความที่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสเปคเลยดีกว่า
เออ
คร่าวๆครับ
ครับครับ
รุ่นนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า RD สองหก ซี อี ครับพี่แอน
ถูกต้องครับเก่งมาก
อ่า
อืม
สเปคไม้ครับพี่แอน
เป็นอะไรครับ
ไม้หน้าเป็น Sitka spruce ครับ
Sitka spruce นะ
ส่วนไม้ข้างกับไม้หลังเป็นลามิเนตมะฮอกกานีไม้หน้าก็เป็น laminate spruce นะครับ
อ๋อก็คือเป็น all laminate แหละแต่ว่าเป็นของคือเขาทำคือเลือกลายมาดี
ใช่ครับ ใช่ครับพี่คือคือถึงจะเป็นลามิเนตแต่ตัวเนี้ยผมว่าเสียงมันค่อนข้างมีความกลมกล่อมแล้วก็เสียงย่านกลางย่านแหลมเนี่ยค่อนข้างพุ่งมาก
อ๋อ คำว่าลามิเนตไม่ได้ไม่ได้แปลว่ามันด้อยค่าหรือน่ากลัวนะจริงๆแล้วลามิเนตของเครื่องดนตรีนะครับ
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มีอย่างมีแบรนด์ระดับเนี้ยลามิเนตของเขาคือเป็นลามิเนตคุณภาพ
ใช่ครับ
อย่าไปนึกว่าเป็นลามิเนตแบบตู้เสื้อผ้าที่โดนน้ำแล้วก็จุยแบบไม่ใช่แบบนั้นนะ
<laughs> อ่าใช่ครับ
แม้มันเป็นการเอาไม้มาทับซ้อนกันก็เป็นไม้นั่นแหละเออ
จริงๆก็คือเอาไม้จริงๆนะครับมาสไลด์แล้วก็เอามาทำเพื่อให้มันมีความแข็งแรง
เออ มาใช่ แข็งแรงในเรื่องแข็งแรงใช่ครับในเรื่องแข็งแรงนะครับ
ใช่ครับ ส่วนตัวเนี้ยภาคไฟฟ้าเนี่ยก็มี อี คิว มาครบเลย
ครบครับ
มี tuner ในตัวด้วย
ถือว่าคุ้ม
อ่า
ถือว่าคุ้มแต่ทีเนี้ยต้องปรับให้ชิน
ใช่ครับ
ปรับให้ชินแล้วก็เรื่องขององศาของการวางตั้งต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ตอนที่ผมปรับตอนแรกมันพอเอาเบสขึ้นแล้วมันบุ้งเนี่ย
อ่า
เรารีบดึงลงก่อนแล้วหาตำแหน่งที่มันเกือบเกือบอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นคือความท้าทายเพราะแต่ละที่นะทำไมต้องมี
พอดีอ่า
sound engineer เพราะว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันหรอก
อ่าใช่ครับพี่
ใช่ไหม เราปรับคร่าวๆแล้วเราก็ไปไปลองดูหน้างานอีกทีว่าเป็นยังไง
<laughs> ใช่ครับ
อืม จ้ะ
ตัวนี้พี่แอนเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
สบายเลยฮะ
สบายเลย
สบายผมก็เล่นผมเล่นเล่นเปื่อยเห็นไหมผมเล่นเล่นยาวเลย
<laughs> เล่นเล่นเลยเปื่อย
touching touching ดีนะแล้วก็สายเบอร์อะไรอ่ะ
อันนี้สิบสองครับพี่
สิบสองถ้าสิบสองสำหรับผมโอเคอาจจะบางคนที่เคยยังไงเขาบอกว่าผมเล่นบ่อยอ่ะสิบสองผมสำหรับผมมันก็เลยเป็นเรื่องนิ่มๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าแข็งไปเนี่ยสิบเอ็ดก็ได้
ครับ อ่า ใช่ครับ
กับวิธีก็คือถ้าเกิดมาแล้วก็ตั้งหน่อย
ใช่ครับ
นะตั้งตั้งระนาบตั้งองศานิดนึงใช่ไหม
ให้ทางร้านเราจัดการให้ได้
ไม่ต้องห่วงทุกคนนี้ได้หมดอยู่แล้วหมายถึงว่ากรณีที่เรารู้สึกว่าแข็งไปแต่จริงๆสำหรับผมผมว่ามันโอเคละดีมากเลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าผมว่าข้อดีของเบอร์สิบสองนี่คือเสียงมันอิ่มมากๆด้วย
อิ่มมัน
ใช่ครับ
มันไม่โหยด้วยมันไม่โหยมันไม่โหย
อ่า <laughs> เดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อยพูดดีกว่า
ยังแม่คุณนี่มันมันมีความลับเยอะจริงๆทางบ้านเขาอยากรู้เออ
ผมมาชอบกักไว้ก่อนอยากให้คนได้รู้สึกว่าไม่เมื่อไหร่มันจะพูดราคาสักทีเพราะว่าน่าจะยังเพลินๆกับพี่แอนอยู่
เออเออเออเพลินดีนะ
แต่เราฟังพี่แอนเล่นกันต่อ
มา
ได้เลยครับ
ทำดีที่สุดแล้วนะครับ เพลินอ่ะ ผมว่าหลายคนอยากรู้ราคาละ ผมก็อยากรู้นะ คุณจะยังไม่บอกหรือเปล่าคุณโอ๊ตหรือคุณจะพูดความจริงมาณบัดนี้แล้ว
ผมจะพูดณบัดนี้แหละครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
อยากจะมาแค่เสียงหรือจะเอาทั้งตัวดี
เอามาเข้าซีนเลยเออวงเรามันขายหน้าตาโอ๊ต
เอาทั้งตัวเลยดีกว่า
ฝีมือไม่เท่าไหร่หรอกวันๆไม่ได้ซ้อมกีตาร์นั่งส่องกระจกทั้งวันอ่ะ
<laughs> จบแล้วครับพี่แอน อย่างตัวนี้ครับผม
ครับ
ราคาเนี่ยครับพี่แอน
ยังไงโอ้ยกระเป๋าสวยนะดูแค่กระเป๋าก็
ไม่อันนี้ผมถือมาเฉยๆพี่
อ่ะไม่เกี่ยวอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้
<laughs> ราคาเต็มสำหรับ RD26CE นะครับผม อยู่ที่
ไม่เห็นวะ ใช่
<laughs> อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทครับผม
นะ
แต่
ไม่ถึงหมื่น
มีคำว่าแต่ขึ้นมา
แต่เดี๋ยวก่อน
ใช่ครับ
ว่าไป
หากคุณโทรมาภายใน สิบ นาทีนี้
มารีบโทรมาเลยดีกว่า
ไม่ใช่ <laughs> คือทางร้านเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าของเรานะครับ
มีโปรโมชั่นอ่ะ
เป็นราคาพิเศษจากทางร้านเรา
เออ อืมอืม
ลดจาก เก้าพันห้าร้อย บาท เหลือ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
แปดพันห้าร้อยสิบก็ลดไปกับกับพันหนึ่งป่ะโอ้ยปากสั่นเลยปากสั่นเลย
อ่าแต่แต่ช้าก่อน
เฮ้ยยังมีอีกอ่ะ
เรายังมีของสัมมนาคุณมาให้ลูกค้าอีกต่างหาก
โอ้ของ ของสมน้ำหน้าคุณอีกเนี่ย
สมนา
สมนา เฮ้ยได้กระเป๋าได้เคสนี่ด้วยเหรอ
ใช่ครับนี่คือกระเป๋าแถมสำหรับรุ่นนี้
เฮ้ยหนานะ เหรอ
จาก Alvarez
โอ้มีข้างๆด้วย
ผมอยากจะเปิดจังเลย แต่มือผมไม่ว่างแล้ว
เปิดมา นี่ผมช่วยผมช่วยผมช่วย
<laughs>
จริงๆหนานุ่มเลยอันนี้ถือว่าถ้าเกิดเป็นขายแยกผมว่ามีสองสามพันนะ
อ่ามีหมอนรองคอพร้อม
หนานุ่ม ดีมากเฮ้ยดีแล้วมีช่องเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
ช่องพวกนี้ใส่พวกสาย
ใส่แจ็ค
สายแจ็คใส่สมุดแล้วช่องเล็กๆตรงนี้ไว้ซ่อนตังค์
อ่า
อย่าไปบอกใครนะ
อันนี้คือเทคนิคที่พี่แอนทำประจำ
เทคนิคเทคนิคเทคนิคครับผมขอบใจมาก
<laughs>
ความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปเฮ้ยดีกระเป๋าสวยสรุปเนี่ยได้กีตาร์ตัวนี้พร้อมเป็น
อ่า
soft case แบบนี้
กระเป๋า ใช่ครับ
ในราคา แปดพันห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ บาท
โอ้คุ้ม
ราคาดีครับ
ราคาดีจะบอกว่าเราได้อะไรบ้างครับกับกีตาร์ตัวนี้ได้กีตาร์ถึงแม้จะไม่ใช่ solid
ใช่ครับ
แต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นลามิเนตที่คุณภาพดีนะครับภายใต้แบรนด์ของ Alvarez เนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ในกรณีที่ไม่อยากเสียบไฟฟ้าก็ไม่เป็นไรก็เล่นไปชงชงชงเชงเสร็จแล้วในกรณีที่ต้องไปแจมกับเพื่อน
อ่า
นะมาดูตัวคูเล็กๆสักอันนึงเอาไปแล้วก็มันมีระบบไฟฟ้าให้
ใช่ครับ
นะครับคุ้มครับตัวนี้ถ้าไม่ถึงหมื่นแล้วได้แบบนี้ได้กระเป๋า ตีกระเป๋าเปล่าอ่ะสามพัน
ครับพี่
เหลือกีตาร์เท่าไหร่ กีตาร์เหลือห้าพันอ้าวไอเนี้ยไอเนี้ยก็ต้องเกือบ
<laughs> อ่า
ต้องมี สองพัน อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
กีตาร์เหลือเท่าไหร่เพราะฉะนั้น combination นี้ก็ถือว่ายั่วยวนสำหรับคนที่เริ่มเล่นและอยากมีกีตาร์ดีๆเอาไว้ใช้ผมแนะนำว่าก้าวแรกสำคัญนะ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าก้าวแรกไม่ประทับใจคุณไปต่อไม่ได้ไปเจอกีตาร์แข็งๆเล่นแล้วตั้งเสียงเล่นแป๊บเดียวเพี้ยนแป๊บเดียวเพี้ยนเนี่ยคุณจะไม่อยากเล่นเพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งงบแล้วก็เดินเข้ามาคว้าที่CinGuitarsได้เลยนะ
อ่า อ่า
นะเป็นไงครับขายเก่งไหมขายเก่งไหม
สวย หล่อมากพี่คำพูดเนี้ย
สุดยอดเลย โอ้
ผม love เลยอะ
เอ้ยสุดยอดเลย
ต้องมาเป็นเซลล์ด้วยกันแล้ว
โอ้ดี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 
<laughs>
ก็แบ่งบ้างแบ่งบ้างนะตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ
อ่า